เคยบังเกิดเป็นพราหมณ์ปุโรหิต สอนการบูชายัญ พราหมณ์ในสมัยนั้นเราเป็นพราหมณ์ผู้ปุโรหิต ผู้สั่งงานบูชายัญของพระเจ้ามหาวิชิตราช พราหมณ์เรื่องมีแล้วในกาลก่อน พระเจ้ามหาวิชิตราชเป็นราชาผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมาก มีทองและเงินเหลือเฟือ มีอุปกรณ์ของทรัพย์เหลือเฟือ มีทรัพย์และข้าวเปลือกเหลือเฟือ มียุ้งฉางเต็มล้น วันหนึ่งประทับอยู่ณที่สงัด เกิดพระดำริว่า เราได้เสวยมนุษย์สมบัติอันวิบูลย์ครอบครองปฐพีมณฑลอันใหญ่ยิ่ง ถ้ากระไรเราควรบูชามหายัญ อันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เราสิ้นกาลนาน รับสั่งให้หาพราหมณ์ปุโรหิตมาบอกพระดำรินี้ แล้วขอให้บอกสอนวิธีการบูชายัญ พราหมณ์ปุโรหิตได้ทูลสนองพระดำรัสนั้นว่า แว่นแคว้นของพระองค์ยังมีเสี้ยนหนามหลักตอ การปล้นฆ่าในหมู่บ้านก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในจังหวัดก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนครก็ยังปรากฏ การแย่งชิงตามระยะหนทางก็ยังปรากฏ และถ้าพระองค์จะให้เลิกเก็บส่วยในขณะที่แว่นแคว้นเป็นไปด้วยเสี้ยนหนามหลักตอเช่นนี้ ก็จะได้ชื่อว่าทำกิจไม่ควรทำ อีกประการหนึ่ง พระองค์อาจมีพระดำริว่า เราจักถอนหลักตอคือโจรผู้ร้ายเสียได้ ด้วยการประหาร การจองจำ การริบ การประจาน หรือการเนรเทศ ดังนี้ ข้อนี้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นการกำจัดได้ราบคาบด้วยดี เพราะผู้ที่ยังเหลือจากการถูกประหารก็ยังมี ชนพวกนี้จะเบียดเบียนชนบทของพระองค์ในภายหลัง แต่ว่ามีอุบายที่จะถอนหลักตอเหล่านั้นให้ราบคาบด้วยดีได้ คือชนเหล่าใดบากบั่นเลี้ยงโคเพื่อกสิกรรม พระองค์จงประทานพืชพันธุ์ข้าวแก่ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดบากบั่นในวานิชยกรรม พระองค์จงประทานเงินเพิ่มให้ชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดเป็นข้าราชการ ขอพระองค์จงประทานเบี้ยเลี้ยงแก่ชนพวกนั้น มนุษย์เหล่าใดต่างจะขวนขวายในการงานของตน ไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์ และพระคลังหลวงก็จะเพิ่มพูนมากมาย แว่นแคว้นจะตั้งอยู่ด้วยความเกษม ปราศจากเสี้ยนหนามหลักตอ พวกมนุษย์จะร่าเริง บันเทิง นอนชูบุตรให้เต้นฟ้อนอยู่บนอก แม้จักไม่ปิดประตูเรือนในเวลาค่ำคืนก็เป็นอยู่ได้ พราหมณ์ ครั้นชนบทนั้นสงบจากเสี้ยนหนามหลักตอแล้ว ปุโรหิตจึงกราบทูลวิธีแห่งมหายัญ อันประกอบด้วยบริขาร16 คือได้รับความยินยอมเห็นพ้องจากกษัตริย์เมืองออก จากอมาตยบริษัท จากพราหมณ์มหาศาล และจากคหบดีมหาศาล นี้จัดเป็นบริขารสี่ พระเจ้ามหาวิชิตประกอบด้วยองค์คุณ8มีพระชาติอันดี มีพระรูปสง่างามเป็นต้น นี้เป็นบริขารอีก8และปุโรหิตประกอบด้วยองค์คุณสี่ มีความเป็นผู้มีชาติบริสุทธิ์ และจบเวทเป็นต้น นี่เป็นบริขารอีกสี่รวมเป็น16และกราบทูลประการ3แห่งยัญ คือผู้บูชาต้องไม่เกิดวิปฏิสารด้วยความตระหนี่ ทั้งในขณะจะบูชา บูชาอยู่ และบูชาเสร็จแล้ว แล้วกราบทูลเหตุไม่ควรวิปฏิสาร เพราะปฏิคาหกผู้มารับทาน10จำพวก เช่นเป็นคนทำปาณาติบาต อทินนาทานเป็นต้น เพื่อไม่ให้เกิดเสียพระทัยว่าคนเลวๆมารับทาน พราหมณ์ ในการบูชายัญนั้น โค แพะ แกะ ไก่ สุกร ไม่ได้ถูกฆ่า สัตว์อื่นๆ ก็ไม่ต้องได้รับความวิบัติพลัดพราก ต้นไม้ก็ไม่ถูกตัดมาเพื่อหลักยัญ เชื้อเพลิงก็ไม่ถูกเกี่ยวตัดมาเพื่อการเบียดเบียนสัตว์ใดให้ลำบาก พวกที่เป็นทาส เป็นคนใช้และกรรมกร ก็ไม่ต้องถูกคุกคามด้วยอาชญาและความกลัว ไม่ต้องร้องไห้น้ำตานองหน้าพลาง ทำการงานพลาง ใครปรารถนาจะทำก็ทำ ไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องทำ ปรารถนาทำสิ่งใดก็ทำเฉพาะสิ่งนั้น ไม่ปรารถนาทำสิ่งใดก็ไม่ต้องทำสิ่งนั้น ยันนั้นสำเร็จไปแล้ว ด้วยเนยใส น้ำมัน เนยข้น น้ำส้ม น้ำผึ้ง น้ำอ้อย พราหมณ์ เรารู้ชัดเจนอยู่ ซึ่งหมู่ชนเหล่านั้นเหล่านั้น ผู้บูชายัญอย่างนี้แล้ว ภายหลังแต่การตายเพราะกายแตก ย่อมบังเกิดณสุคติโลกสวรรค์ พราหมณ์ ในสมัยนั้นเราเป็นพราหมณ์ผู้ปุโรหิต ผู้สั่งงานบูชายัญของพระเจ้ามหาวิชิตราชนั้น